ค่ะสวัสดีค่ะมื้อนี้ เดี๋ยวแมวพามาเบิ้งเพิ่นตัดกะหล่ำปีเนาะหรือกะหล่ำหัวแถวลมมาเอิ้นกะหล่ำหัว เบิ้ง
ไปปาดคนบ่
เอออันเก่าหันได้ป้า
นี่ พันM150โอ้หนักจังหัวหรือบ่โลกว่าคนทีเนี่ย เบิ้ง
เงียบๆอยู่กับตา
หัวใหญ่จัง นี่ค่ะ
บ่ทันได้ฟาดแล้วบ่ทันได้เตรียมจาน
เห็นบ่หน้านี่ก็บ่ดำงามอยู่เนาะ
บ่เปลี่ยนดอกว่าจะเอา
งามบ่แม่ค้านี่แม่ค้าค่ะ มื้อนี้เท่าไหร่คะ
120ค่ะ
ว้าว120กับส่วนค่ะ120ถุงนึงอะ10 โลเนาะ
10 โล
อย่างที่ใส่ที
แมนค่ะ
แม่ค้าใส่เองก็เป็น
โอ้ยใส่
เอาที่ใส่เอา
ใส่ไปให้เขาคาเบิ้ง
เอาไปให้พ่อค้าเบิ้งค่ะ เบิ้ง ใส่ ข้างล่างจากหัว3หัว มันหัวใหญ่โพดเปล่านะ
จ้ะ หัวใหญ่โพด
เอาหัวน้อยใส่ ค่ะเอาหน้าออกเด้อค่ะเด้อ หัว
ให้เอามาใส่ไอ้เบิ่งคือเนาะบัดนี้
เอาพวกงามๆนี่ให้ แม่ค้าใส่เองค่ะของเป็น กระลำหัวเป็นราคา แม่ค้าเลยมาเฝ้าสวนค่ะ <laughs> 120หัว เพิ่นตัดนี่สิเอาจงใบไว้หลายเป็นไหนน่ะ ส่ง
ไว้หลายเติบไว้อันนี้ค่ะ
เดี๋ยวให้เบิ้งนี่ใบมันจากใบซี่ใบบ่ใบอ้ามันนะ โอ้หัวงามจังเนาะ ข้างหน้าข้างหลังงามหมด หัวบ่โลกว่าคุณบ่เนี่ย
หัวละโลกว่า
โอ
นี่มัน้ 10 โลแล้วทีเนี้ย
กาย10แล้วว่าจากโลหัวน่ะ3 7หัวบ่10บ่ เราครึ่งหัวหาหัวน้อยให้ใส่นั่นเนาะนะหัวเนี้ยหัวข้าง หัว มาเบิ่งวิธีตัดเนาะ เพิ่นตัดแล้วเพิ่นก็ได้แหน่งค่ะเพิ่นต้องตัดออกเบิดเนาะ หัวน้อยหัวอย่างเพิ่นก็ตัดเห็นบ่เนี่ยเอาหัวนี้บ่ตัดบ่แน่น งามค่ะ กะหล่ำ M150 เนาะของพ่อผู้ใหญ่ ละไมเมลดิเพิ่นปูฟางค่ะนี่เพิ่นเฮ็ดแบบปูฟาง
ถ้าเป็นติดลายก็ปอกไปเลยเด้อ
ถ้าติดหัวติดลายเป็นลุยค่ะเป็นกระลำข้าวตี ได้เรียนจากมือเนี่ย
ยังพอเต็มเดือนเลยเดี๋ยวเดือนวันที่28ได้เดือน
โอ้เต็ม 2 เดือนที่ 28
เดือนที่ 2
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่
26 25
โอ้25อีก3 มื้อ พอ60 วันแล้วเนาะ บ่พอดีค่ะมีราคาขึ้นเลยเอาก่อน <laughs>
มีราคาเลยเอาก้น กำหนด
เอาเงินก่อนดีกว่าเอาน้ำหนักผักวะ
คนตัดหัวได้ไล่เขาก็เฮ็ดเป็นข่าวอมไปเลยก็ได้ มันจะบ่ไปตัดราคาเขา
นี่ไง นี่หัวลายๆสีเมนบอเนี่ย ลายๆสีดิ
ติดหลาย
ติดลายเป็นอีกระลำขาวมั้ปอกเป็นขาวไปเลย อันจังตัดเมาหรือว่าเป็นถุงละเนี่ย
ตัดกันเป็นเวลา
อันผู้ตัดเป็นเวลาเป็นมื้อสิ
เป็นมื้อ
เท่าไหร่200หรือ250
แล้วแต่สถานการณ์
เอาเป็นยังไง
เริ่มต้นที่200
โอ้ครับ
ได้ผักหลายก็250 300
โอ้ ดูที่ผักค่ะได้จำนวนตันไรก็ราคาก็เพิ่มให้กันค่ะ เบิ่งเนาะโอ้มีแต่หัวงามๆเลยพ่อ จิ้มงัดพอดีเลยจี กะพอดีเลยบ่ ใบอานอยู่นี่สี่ใบนี่แม่นบ่หรือว่าห้า
พอดี พอดี
เออพอดีกว่าว่ะ ถ้าเราเอาตัดใบออกลายมันก็จะได้แดงน้อยว่า ช่างมันตี <laughs> เอาตัด
กับเกี่ยวก็ต้องเอาที่นะ
เอาเขียวบ่เป็นราคาเอาเขียวตีเขียวเขาตัดรุ่นนี้บ่
รุ่นนี้นะ
150มีราคายามใดแม่ค้าสั่งตัดค่ะมื้อนี้จากโมงเลยบ่3 โมงก็ตีเนี่ย3 โมงกว่าเนาะ
โมงแล้ว
4 โมงแล้วก็ <laughs> ให้แห้งมอกสิหรือจังไดหรือจังค่อยอย่างบ่มาตัดแต่เช้า
ไปหาคนดู
แต่เช้าบ่ได้อยู่
เออ
โอ้ไปตัดถุงไหมื้อเช้าเนี่ย
ไม่ขายกิโล
โอ้ผู้ใหญ่ขายกินดง
รายการมันเข้ามาสวย
โอ้รายการมาสวย แม่ค้าบ่มีผักตลาด อันพอขุนบ่มีก็เลยสั่งแม่ค้ามาหาผัก ตัดเลยเอามาเบิ่งวิธีใส่เนาะมันเนี่ย ผู้คนกับคนเลื้อย มีใส่ถุงจากบ้าน
ถุงละ3ครับ
ถุงละ3หนึ่งตี
ครับผม
ผักดอกเขาถือจ้างซี่
อีดอก5 บาท
ดอกห้า
ครับผม
โอ้
อีลุย4 บาท
ลุย4 บาทเอาดอกใส่ง่ายกว่าอย่างเอาห้า
ดอกกันเขาว่ามันใส่ยากกว่าอีลุยครับ
ตีโอ้
ก็เลยเอา5
ผักออกดอกเพิ่นเอาห้าก็ทีมเนี่ยอันนี้ใส่ง่ายบ่หัวนี่ก็
ครับ อันนี้ใส่ง่าย3 บาท
3 บาท
3 หัว
เบิ่งนี่จากโลเนี่ยโอ้หนักจัง ได้ถุงนึงจากหัว
ถุงนึงแปดหัวเก้าหัว
มันอันนี้บ่ได้
แปดหัวเก้าหัวก่อนโอ้เบิ่งดู เบิ่งได้จากโล เดี๋ยว
โลก็มีโลกว่าก็มี
ให้ค่อยเบิ่ง
เกือบ2 โล
โอ้หัวนี้เกือบ2 โลค่ะ เบิ่ง โอ้หัวใหญ่หัวน้อยเนาะ
เออ
ถุงนึงนี่แปดหัวบ่
เออ
แปดหัวบางทีหัวใหญ่ก็
แปดหัวเก้าหัว
แปดบางทีหัวน้อยก็เก้า
เอาเบิ่งค่ะเบิ่งเพิ่นใส่ ทางล่างสามหัวเนาะเรียงกันเอาหน้าออกนี่ นี่ วิธีใส่ งัดส่องเอาหน้าก่อนแล้วก็ทางกลาง ใส่ทางข้าง
หัวใหญ่ใช่ยากอยู่นะ
เพิ่นว่าหัวใหญ่ใส่ยากหัวละโลนี่พอดีบ่ นี่โลกว่า9 โล อีกหัวหนึ่ง
โอ้หาหัวน้อยใส่บ่มีเลย
10โอ้ ดีค่ะ หัว เพิ่นเขาสิเอาจากตัน
เอาไปให้เขาลองดูตันก่อน
โอ้ลองตันหนึ่งก่อน
เออถ้ารายการผ่านก็
เออ
ไป
ไปลอง ให้พ่อค้าเบิ่งว่าสภาพได้บ่ว่าติ
ให้พาเบิ่งก่อน เออ
ค่ะคลิปนี้ก็ขอส่ำนี้แล้วค่ะเนาะ
อืม
ถ้าอยากรู้ว่าไหหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์เฮ็ดแบบใดติดตามยายแมวไว้เด้อค่ะเด้อ ค่ะ สวัสดีค่ะ